Kalu อุทยาน gapo tu nok wi ชัดเจน. Time mano hok dio nok kecek mari bersorak denge ore kapung, jange dok wak sekak dio lah deh. Panggil kato, buk mari bersorak mari tahu kek, sini buleh ke dok. Jange kato ประกาศ sekak dio, tak tahu kato mano. Ha. Tu ni kito tane getoh doh, ribu bate.
ชาวบ้านนะยังไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลยนะ ว่ามีการรับฟังความคิดเห็น หรือว่าเขตอุทยานจริงๆ เนี่ยอยู่ตรงไหนแน่ๆ แล้วถ้าเกิดจะถูกประกาศเขตอุทยานแล้วเนี่ย เขาจะต้องได้รับผลยังไงบ้าง ส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับ
กฎหมาย พ.ร.บ. Hok dio hok baru ni. Ha, yo igak sungguh. Puloh-puloh ore duk keno kadi tak cop. Duk nebah apo ado. Igak. Duk gaji kayu nok wak rumoh pun ado igak. Ha. Jadi wak gapo? พื้นที่สีแดง ni tempat sini.
ในหมู่ 5 ศรีบรรพตนี่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์สักคนเลย ทำไม คนอื่นนอก แต่ว่ามันอยู่เขตหมู่ 5 เหมือนกัน บางทีก็ได้ ทำไมล่ะ พอสมมุติยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ปัญหาก็คือหนึ่งเนี่ย มีการออกเอกสารสิทธิ์นะ ออก น.ส.3 ในที่ที่พวกเขาเคยอยู่อาศัยแล้วก็ทำกินมาก่อน ตั้งแต่ก่อนปี 2531 นะครับ ก็พื้นที่เป็นพันไร่ คนเดือดร้อนเกือบๆ 200 ครอบครัวนะฮะ นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ย นอกเหนือจากการประกาศเขตอุทยานแล้วเนี่ย ก็ยังมีการมาอ้างของกรมป่าไม้อีกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าตาม พ.ร.บ. ป่าไม้ 2484 ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีปัญหาอีกว่าแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไง ชาวบ้านก็อยู่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมาอีก แล้วจะแก้ไขปัญหายังไง ส่วนประเด็นที่สามก็คือเป็นเรื่องความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องน้ำใช้ของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะไปซ่อมแซมฝายที่เขาใช้ได้ เนื่องเพราะว่าถนนหนทางเนี่ยมันลำบากมาก
Ha, polong ni ado belako, dokong pun ado deh, getoh pun ado, durian pun ado. Ha, tu. Yo, kalu getoh hok lek tu, tu dale, kito kato uboh dale 10 rai nyo lah. Durian tu tak ado banyok mano, dokong dale 4-5 rai. Durian pun lebih kure tu lah, sikit-sikit sekaro.
มันก็ต้อง ชาวบ้านก็ต้องเสียเวลาไปพิสูจน์สิทธิ์อีกว่าตัวเองอยู่มาก่อนไหม อยู่มาก่อนแค่ไหน อะไรอย่างไร อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย ถ้าเกิดไม่ออกจากพื้นที่เนี่ย ฮะ ก็อาจจะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดถึงขั้นแพ้คดีติดคุกขึ้นมานี่ก็ยิ่งจะหนักขึ้นไปกันใหญ่อะไรประมาณเนี้ยฮะ